ขอบคุณนะครับที่ เสียสละมาร่วมงานในวันนี้ มีอาวุธอยู่ในมือทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นครับ จะเห็นว่ายุคนี้ โซเชียลกำลังจะเข้ามาได้รู้สิ่งอะไรที่มันไม่ดีมันก็ เริ่มที่จะเขาใหญ่อะไรพวกนี้ถ้าไม่มีโลกโซเชียลนะครับไม่มีสื่อเนี่ย อากาศมาคุกอยู่อย่างนั้นนะฮะก็ไม่มีใครมาไปแก้แต่พอแล้วก็ ทุกวันนี้การประชาสัมพันธ์ถึง เรื่องสวัสดิการต่างๆที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับเนี่ยบางนะครับ เทศบาลไปจุดไฟเผาอะไรพวกนั้นไฟเยอะ
การสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายการประชาสัมพันธ์เพื่อสนับสนุนการสื่อสาร
สื่อการทำระบบเว็บไซต์ แล้วก็ Media Office ของบริษัท Big Data นะคะ ก็ชื่อเพจเราฮักสระบุรี ก็ทีนี้ด้วยความถนัดเกี่ยวกับ
จะ พอกำลังเข้ามาเนี่ยมันมีคำถามว่าเราเริ่มต้นเพจอย่างไรนะคะ
สระบุรีก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะก็เราก็เลือกคอนเทนต์เอา
การเริ่มต้นของเราฮักสระบุรีมันเริ่มจากความรู้สึกที่เราเกิดจากสิ่งที่รัก
จากหนองแคเนาะ จริงๆแล้วเพจก็
ทางสถานีไม่มีเพจค่ะ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตรีสุเมธบุญเกิดนะครับข้าราชการ
จังหวัดนะคะปัจจุบันสื่อโซเชียลที่มีอยู่ก็จะมีเพจของสำนักงาน
นะครับว่าเพจเราเนี่ยจะ apply จะประยุกต์เอาวิธีการ
แต่เพจตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะว่า เพจ
จะแทรกตัวเข้าไปเพราะตอนแรกเราคิดว่าการทำเรียวการทำ TikTok มันจะได้เงินดีแล้วมันจะได้เร็ว
เป็นของเขา
ส่วนส่งเสริมการศึกษาของจังหวัด สระบุรีครับ
สวัสดีค่ะ
รับเกียรติกับจากทางท่านอาจารย์ จาก แล้วก็เดี๋ยวจะ